สวัสดีครับวันนี้ก็ E&C นะครับผมสุดยอดของปืนนะฮะนี่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปรุ่นใหญ่สุดนะครับจะเป็น number นี่เป็น Gen 2เลยนะฮะ number ก็ตามนี้เนาะนี่ฮะ EC-202 นะฮะเป็น HK นะครับ HK ครับโอ้โหลองดูก่อนเนาะ HK 417 นะครับผมน่าจะเป็น 417 number นะครับผมนี่สวยงามมากนี่คู่มือก็มีให้ทั่วไปเนาะครับมีโปสเตอร์ให้เรียบร้อยนะฮะก็เอาให้ไปหมดนะครับผม ครับเดี๋ยวทำการชั่งน้ำหนักด้วยนะโอ้โหสุดยอด เป็นรุ่นท็อปรุ่นใหญ่สุดนะฮะเนี่ย <laughs> HK เป็นเริ่มเลยครับผม นะครับไว้นี่ก่อน magazine ให้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเนาะเนี่ยฮะมีคล้ายๆลูกกระสุนด้วยแล้วก็มี ผมดูก่อนนะมีไม้ออกในกล้องหรือเปล่าไม่เป็นไง ทีนี้ยังมองไม่เห็นนะฮะ ไม่เห็นมีนะฮะโอเคมีประมาณนี้เองนะฮะก็แบตกับที่ชาร์จไม่มีให้นะครับต้องซื้อเองนะครับเนาะผมชั่งน้ำหนักให้ครับ สุดยอดนะโอ้โหอลังการงานสร้างใหญ่มาก เหมาะเป็น sniper ก็ได้นะฮะรุ่นนี้โอ้โหรุ่นท็อป นะครับ ชั่งน้ำหนักเลยนะครับผม แอวเท่าไหร่หนักหนักแน่นอนเป็นโลหะทั้งกระบอก สมจริง งานของจริงอยู่แล้ว E&C สะสมเล่นในสนาม
384
โอ้โหนี่ gearbox นะฮะเนี่ยสวยงามครับ
3846
ครับเสร็จไปสิโอเคนะฮะนี่ก็ใส่ลูกกระสุนไปเลยนะฮะ ครับเดี๋ยวใส่แบตให้ด้วยเนาะอันนี้ก็ใส่กรอบไปนะครับมันจะไม่มีปั่นนะพวกนี้เป็นรุ่นท็อปจะไม่มีปั่น เป็นรุ่นแบบเต้นได้ทันทีเลยนะครับผม ครับเดี๋ยววัดความแรงให้นะฮะ สนใจทักมานะครับราคาก็ไม่แรงเลยโปรโมชั่นก็บอกก่อนเนาะก็ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับแล้วก็นะครับมีแถมให้นะลูก 0.20 กรัม ข้อ10 แผ่นนี่โปรพิเศษเพิ่มมาเลยครับมีคูปองให้นะครับโปร 1โปร 2มีส่วนลดให้จาก 8,500 ก็ลดไปถ้าสะสมแต้มนะครับโอเคครับพร้อมส่งฟรี <laughs> ถ้าส่งแรงแน่นอนครับมันหนักมากเราก็ส่งฟรีหมดนะฮะเพราะคืนกำไรให้ลูกค้าเนาะก็เลยไม่คิดอะไรนะฮะโอเคแบตเตอรี่ต้องใส่ข้างหลังนะฮะเนี่ย กดมาครับผมตึ๊ดเนี่ยต้องกดขึ้นมานะฮะ เป็นรุ่น AC มันกระบอกใหญ่มากนี่ฮะปุ๊บมาออกมาเลยฮะประมาณ ใส่สบายอยู่แล้วฮะ คือสบายเลยแบตก้อนใหญ่ก็ใส่ได้ โอเคนะเราใช้แบตทดสอบก้อนเล็กไปก่อนเนาะ นะครับก็ใส่ไปนะฮะ กลมกับสี่เหลี่ยม นะครับอ้าว ครับผม โอ้ใส่สบาย หายห่วง มัน ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเลือกใส่แบตมันอันใหญ่มากอันนี้เป็น gearbox ใหญ่นะฮะรุ่นนี้ สามารถแต่งแรงได้นะฮะแรงกว่านี้ได้นะฮะถ้าวัดความแรง โอเคนะครับ ใส่ไปเลยเนาะโอ้โหสุดยอดอลังการงานสร้าง นะครับแล้วก็ นี่ก็คือล็อกได้นะฮะมาตรฐานมี2ด้านด้วยนะฮะ ก็นี่ก็คือ semi นะครับผม โอ้โหโคตรแรง เดี๋ยวผมวัดความแรงจากนี้ก็เลยก็ได้ครับ นะครับ ความแรงให้เพื่อนๆดูนะฮะ แรงเท่าไหร่เนาะ อันนี้ตั้งนี้เลย <laughs> โอเคมันคงไม่ไปไกลนะ ครับโอ้โห361เข้าสนามได้361.7 361.7 <laughs> โหมาตรฐานจริงคือมันไม่ตกเลยนะถ้าแบตเต็มนะฮะ โหสุดยอดอลังการ นะครับอ้าวต่อไปเราก็ทำการยิงว่าแม่นหรือเปล่านะฮะ นี่มีศูนย์ให้2ด้านด้วยนะฮะศูนย์แรก นะครับนี่ขึ้นมาศูนย์หน้าก็มีอีก <laughs> โอ้โหมันเป็นรุ่นใหญ่ที่รุ่นที่มันมีศูนย์เยอะ โอ้โหโคตร โอ้โห มันแบบ ครับแรงมาก โอ้โหโอเคนะครับยิงออโต้นะครับผม โอ้โหสุดยอดนะครับงานนั้นนี้ก็สามารถ เปลี่ยนศูนย์ได้ครับนี่ไปนี่นี่ก็กดมานะฮะ ปุ๊บ กดก่อน กดศูนย์ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมกดก่อน ข้างหน้าเนี่ยฮะได้20นะฮะ <laughs> เจ๋งมากโอเคนะครับก็ราคาเพียง 8,500 เองไม่แพงนะฮะ E&C เป็นงานสุดยอดของบีบีกันอยู่แล้วนะฮะก็สนใจทักมาครับพร้อมจัดส่งให้นะครับผมโอเคนะครับพบกับคลิปใหม่นะครับเพื่อนๆ